พี่น้องฟังนะครับฟังนะครับพี่น้องที่พี่น้องนั้นมีเก็บสะสมกันแล้วก็สอบถามกันมาค่อนข้างที่จะเยอะว่าปี 60 ราคาสูงจริงไหมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่านแสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญ3เหรียญด้วยกันเป็นเหรียญ10 บาทแบบใหม่นะครับที่พี่น้องนั้นสอบถามเข้ามาเยอะแล้วก็หลายๆท่านยังติดข้องใจกับ เหรียญทั้ง3ปีพศนี้เราก็จะมาพูดคุยกันสำหรับเหรียญใหม่ๆนะใหม่จริงๆพี่น้องใหม่จริงๆถือได้ว่ามีความสวยงามและความสมบูรณ์นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดต้องการเก็บสะสมก็สามารถหาเก็บสะสมได้ในระบบหมุนเวียนนะครับยังมีให้เราได้เก็บสะสมในสภาพที่สมบูรณ์นะครับในช่วงนี้พอนานๆไปความสึกหรอของเหรียญต่างๆนะครับมีการใช้งานหยิบจับการใช้งานต่างๆนะครับการกระทบกระแทกกันอาจจะทำให้เหรียญนั้นมีการสึกหรอเพิ่มมากขึ้นและก็เราก็อาจจะหาเหรียญที่สวยๆนั้นค่อนข้างที่จะยากขึ้นนั่นเองนะครับมีโอกาสก็เก็บเอาไว้บ้างนะครับสำหรับ3เหรียญ3ปีพศเราไปที่ข้อมูลของเหรียญนะครับหลายๆท่านติดต่อสอบถามเข้ามาว่า3ปีพศนี้เป็นอย่างไรนะครับเอามารีวิวให้หน่อยครับแสงทองวันนี้ก็เลยจัดให้นะครับสำหรับเหรียญ10 บาทรุ่นใหม่นะครับเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งถือได้ว่ามีความสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นใหม่นี้ก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง เมื่อเทียบกับเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับเหรียญรุ่นเก่าๆที่เป็นแบบพระเศียรเล็กและก็เหรียญรุ่นใหม่นี้ก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่แบบพระเศียรใหญ่นี้ลวดลายต่างๆนั้นดีไซน์เหรียญนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบรมรูป วงขอบต่างๆนะครับส่วน diameter นั้นก็จะเท่าๆกันนะครับเหรียญรุ่นเก่าก็มี diameter หรือว่าความโตของเหรียญนั้น 26 มิลลิเมตรเท่ากันน้ำหนักเท่ากันนะครับส่วนเหรียญ รุ่นใหม่นี้นะครับลวดลายนั้นจะไม่ค่อยเด่นชัดสักเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ความนูนนะครับความชัดเจนของไม่ว่าจะเป็นด้าน หัวหรือว่าด้านก้อยนะครับก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ รุ่นเก่านั้นจะชัดเจนกว่านะครับแต่ความสวยงามนั้นสวยงามไปอีกคนละแบบ ด้านหลังของปีพุทธศักราช 2555 นะครับปีพ.ศ. 2555 ก็จะมีอีกหลายๆแบบนะครับความ พิเศษนะครับความสวยงามที่มีความแตกต่างกันนะครับอาจจะเป็นด้านหน้าก็มีนะครับหรือว่าด้านหลังก็มีบ้างนะครับด้านหลังเราจะเห็นได้ว่านะครับเรามาดูตรงนี้นะครับความพิเศษ ของเหรียญปีพ.ศ.นี้ เราจะไม่ค่อยเห็นนักก็คือเหรียญเนื้อเกินนะครับจะเห็นได้น้อยมากสำหรับเหรียญรุ่นใหม่ๆเหรียญปีพ.ศ. 2555 เราจะเห็นได้ว่าลวดลายต่างๆมันล้นนะครับลวดลายล้นนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นได้ว่าเป็นลวดลายของพระปรางและก็ ตรงลวดลายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่มีล้นออกมาตรงเนื้อของนิกเกิลนะครับตรงนั้นนะครับ ถามว่าสวยงามไหมมันก็สวยงามนะครับแต่ถามว่ามันมีทำให้ราคาสูงมากขึ้นไหมตรงนี้นะตอบในคลิปนี้เลยว่า ส่วนที่ลวดลายนี้ที่มันล้นออกมานะครับไม่ได้ทำให้มีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับก็ยังคงเป็นราคาหน้าเหรียญอยู่นะครับส่วนการซื้อขายมีไหมสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับถ้าถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับเราจะเห็นได้ในตามเว็บไซต์ต่างๆตามร้านต่างๆที่เขามีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันใน เหรียญที่เป็นเหรียญ UNC นะครับหรือว่าเหรียญเทียบเท่า UNC การซื้อขายที่เป็นหลอดเป็นถุงนะครับเรายังเห็นในลักษณะแบบนั้นแต่ส่วนที่เหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นมีนะครับสำหรับเหรียญปี 2555 นะครับส่วนเหรียญที่มีความพิเศษต่างๆนั้นเราก็หาได้ค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญปั๊มเกินนะครับปั๊มเบี้ยว ต่างๆนะครับปั๊มเบลอต่างๆเหรียญไส้แตกต่างๆนะครับเหลือเนื้อเกินต่างๆนั้นเราจะหาได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับนี่คือเหรียญปีพ.ศ. 2555 อีก2ปีพ.ศ. นะครับซึ่งความสวยงามนั้นไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับมีความสวยงามและก็โดดเด่นพอๆกันอันนี้เหรียญปีพุทธศักราช 2556 นะครับซึ่งปีแรกนะครับปีแรกนั้นปีพ.ศ. 2555 นะครับยอดการผลิตของเขานะครับ124,110,000 เหรียญนะครับ UNC นั้นเพียงแค่50 บาทนะครับส่วนเหรียญปีพ.ศ. 2556 นี้ ยอดการผลิตนะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น165 ล้านเหรียญนะครับ165 ล้านเหรียญ UNC เพียงแค่40 บาทเท่านั้นเองนะครับและอีกเหรียญสุดท้ายพี่น้องเหรียญสุดท้ายคือเหรียญปีพุทธศักราช 2560 นั่นเองนะครับที่พี่น้องสอบถามมาเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับปี 60 ซึ่งปี 60 นี้นะครับพี่น้องฟังนะครับพี่น้องที่พี่น้องนั้นมีเก็บสะสมกันแล้วก็สอบถามกันมาค่อนข้างที่จะเยอะว่าปี 60 ราคาสูงจริงไหมนะครับซึ่งปีพ.ศ. 2560 ยอดการผลิตสูงกว่าบรรดาเหรียญ รุ่นใหม่ๆนะครับสูงกว่าบรรดาทุกปีพ.ศ. เลยสำหรับที่มีการผลิตตั้งแต่ปี 51 ถึงปี 60 นะครับ ยอดการผลิต 208,881,280 เหรียญนะครับเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆคิดดู อย่างที่แสงทองส่องทางเคยพูดนะครับว่ายอดการผลิตเยอะนะครับยอดการผลิตเยอะ ราคาการประเมินมักจะต่ำ นะครับมักจะต่ำ แล้วก็ยอดการผลิตเยอะ ความต้องการก็น้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างมีเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ มีเหรียญอยู่รุ่นหนึ่ง ยอดการผลิตโอ้โหเยอะมากๆนะครับ เยอะกว่าปีอื่นๆ เป็นหลายร้อยเท่าเลยนะครับ แต่ราคาการประเมินเขากลับสูงกว่า ที่มีราคาที่มียอดการผลิตเพียงแค่ไม่กี่เหรียญนะคิดดูนะครับ มีราคาสูงกว่าเหรียญที่มียอดการผลิตน้อยๆด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งคิดดูแล้วกันว่า เหรียญมีปีพศหนึ่งนะครับ ก็คือ ปีพศ 2557 นะครับ ยอดการผลิต 3,28,100 เหรียญนะครับ UNC เพียงแค่ 40 บาทนะพี่น้องคิดดูนะครับ แต่ เหรียญปีพศ 2550 ยอดการผลิตถึง 232 ล้าน 155,100 เหรียญนะครับ UNC ถึง 250 บาทนะครับ นั่นคือ เหรียญชนิดราคา 2 บาทนะครับ ส่วน ปี 60 นี้การผลิตถึง 208 ล้านเศษๆนะครับ 208 ล้านเศษๆ UNC นะครับพี่น้อง ราคา UNC เขาประเมินเอาไว้สูงกว่าหน้าเหรียญเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นเอง นะครับ สูงกว่าหน้าเหรียญเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นเอง คิดดูราคาการซื้อขายมันจะมีสูงจริงไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ผ่าน การใช้งานหรือเป็นเหรียญที่มีความพิเศษนะครับ ความพิเศษอาจจะเป็น เหรียญไส้แตกปั๊มเคลื่อนต่างๆนะครับปั๊มเบี้ยวต่างๆ ที่มีความพิเศษที่มีความสวยงามนะครับเหมือนกับรุ่นเก่าๆก็ไม่แน่นะครับ เหรียญนี้อาจจะมีราคาหลักพันก็เป็นได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าความพิเศษของเขามันพิเศษอย่างไรนั่นเองนะครับพี่น้องก็ต้องหาดูว่าความพิเศษนั้นจะทำให้ราคาเหรียญนั้นมันมีราคาที่สูงขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเหรียญ 10 บาทรุ่นใหม่ทั้ง 3 ปีพศนะครับที่พี่น้องสอบถามมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คือเหรียญ 10 บาททั้ง 3 รุ่น 3 ปีพศนะครับ หวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องได้ และตอบคำถามพี่น้องได้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ